สวัสดีจ้าพี่น้องมาดูฝรั่งทําห้องครัวนะคะกำลังฉาบนะคะพี่น้องสีสวยไหมคะ เขาเรียกสีอะไรก็ไม่รู้สีเทาๆจะเทาก็ไม่เทาจะเขียวก็ไม่เขียวจะอะไรก็ไม่รู้ว่ามันคือสีอีกอย่างน้อเนี่ยพี่น้องสวยมค่ะค่ะวันนี้ทำงานเสร็จมาหาแฟนนะคะแฟนกำลังทำห้องครัวนะคะ ออกคล้ายๆแบบสีขี้ม้าเนาะสีครีมหรือสีเมลิไทยว,ว,ว่าวัยรุร่นอาไฟล์ี่คนนี้ <Yeah. S 1> เกริ่นเหรอเขาบอกว่าเกลิน่นเขาบอกว่าสีเขียวมันก็ไม่เชิงเขียวนะ mm hmm. มันเอ็กซแซกซสัมมาเมรีไทยลีเอรนเนาะยกแข่งก็เดี๋ยวฝรั่งบอกว่าสีเขียวนะคะเพื่อนแต่เราบอกว่าสีขี้ม้าเขากำลังถ่าย๋าเสื้อเพื่อนเขาทำงานไม่เสร็จดอกนะคะโทรศัพท์ทั้งวันสปอตเตอร์ นี่จ้าเอาตูเ้เย็นใส่แล้วนะคะวันนี้นะคะเด้อห้องครัวจะใกล้เสร็จแล้วนะคะคเพื่อนตู้เย็นอันใหญ่นะคะสวยไหมคะ สวยไหมคะสวยไหมคะเพื่อนเราเามาเอ่อรตอมาักลัแล้ว่ะนะเอคะแล้วกมาเกือบสองอาทิตย์แล้วนะคะเหลืออีกชั้นหนึ่งนะคะเพื่อนๆ เป็นชั้นยาวนะคะชั้นเล็กแต่ชั้นยาวนะคะติดกะรนไฟใต้ดินด้วยนะคะเปิดค่ะเปิดน่ก็ซื้อมาแบบเป็นชิ้นทั้งนี้ก็เอามาประกอบเองนะคะ อันนี้ประตูยังไม่ใส่นะคะประตูยังไม่ใส่ฉันว่าตรงนี้คงจะเป็นเครื่องล้างจานเน่ พี yeah, foot, ่รอพูด hmm. ก yeah. well, yeah. mm ่อนนะมีรูปพระด้วยนะคะนี่จ้าพี่น้องสีสวยไหมคะน้องน้องรอสบก่อนนะจ๊ะแป๊บก็ l o g o เต๋อยังไม่เสร็จนะคะเตาอ่มีชั้น Jag kan inte svara på det. Jag på det. Uh, har lite kvar här i köket och fixar med uh, lite smågrejer på måndag. Måndag, tisdag kanske. Ja, jag borde det jag, tror så att att jag tar måndag. Äh, det är väl det. Sen så, så... vet jag inte hur det är... Kom att titta i köket. Jo, jo, han kommer jag titta på mer grejer. Ja, sätta lite den här möbeln där inne i hallen. Ja, det kan vi göra. Så, här. Ha det så Och fixa korken i